ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดี FC นะครับช่อง ร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับผมก็ วันนี้นะครับมาติดตั้งงานโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำบาดาลนะครับผมตัวยอดนิยมนะครับอีก1ตัวนะครับ ก็ชุดนี้งานโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับเราใช้เป็นเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับ 3x1.5 นะครับเทปูนนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม เดินเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผมก็ ในชุดนี้นะครับเราใช้เป็นแผง mono half cell นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ LDK นะครับ mono half cell 450 วัตต์ ตัวนี้ 460 วัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 9 วัตต์บาร์นะครับ เป็น half cut cell นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ทั้งหมด 4 แผงนะครับที่เราใช้นะครับผม ตัวนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ประมาณ 11:30 นนะครับ ก็แดดวันนี้ก็แบบ ฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ แดดไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ ติดตั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เราก็ใช้เป็นปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูระบบกล่อง control กันนะครับผม ว่าเราใช้เป็นตัวไหนนะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Handuro นะครับวันนี้ใช้เป็น Handuro นะครับตัว 1,500 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น DC ระบบเดียวนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ 154 โวลต์นะครับผม รอบมอเตอร์อยู่ 2,900 นะครับ กระแสอยู่ 7.2 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 1,100 นะครับแดดไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้นะครับ ก็ในชุดเหมือนเดิมครับใช้เป็นคันเอาท์นะครับ มีเสิร์ชกันฟ้าลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับผมมี เป็นปลั๊กไฮโวลต์นะครับผมตัวนี้ก็ ใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์สว่านหินเจียนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ วันนี้แดดไม่แรงนะครับอยู่ที่900วัตต์นะครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำกันนะครับผม ก็ กำลังทดสอบน้ำกันนะครับวันนี้เราก็ ติดอยู่บ้านโสก้องนะครับผมอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็บ่อนี้เป็นบ่อใหม่นะครับผมเพิ่งเจาะไปนะครับ ตัวนี้ก็บ่อขนาด5นิ้วนะครับเพิ่งเจาะลงไป30เมตรนะครับ ลูกค้าแจ้งมา30เมตร เราก็ลงท่อ PVC ไป7ท่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ28เมตรนะครับท่อ PVC ขนาด2นิ้วนะครับ ก็น้ำพุ่งๆแรงๆนะครับผมสำหรับ ตัว Handuro อีก1ตัวนะครับ ก็สเปคน้ำอยู่ที่ 16 คิวนะครับตัวนี้นะครับ max head อยู่ที่ 70 เมตรนะครับ ก็ลูกค้าก็ปลูกอ้อยฝั่งโน้นนะครับก็จะดันน้ำไป ฝั่งโน้นนะครับก็ถือว่า โอเคเลยน้ำใช้ได้เลยนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เป็นท่อออก2นิ้วนะครับผมนะครับ พุ่งๆแรงๆนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้น้ำดันอยู่ที่ประมาณ16 เมตรนะครับ 16-17 เมตรเลยนะครับน้ำจับอยู่ที่ ประมาณ17 เมตรนะครับเพราะว่า ประมาณ4ท่อนนะครับตัวนี้นะครับ น้ำนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ พอแดดเข้มขึ้นมานะครับก็พุ่งๆนะครับน้ำนะครับ พุ่งออกมาทันทีนะครับก็จะมีสระรองรับน้ำนะครับฝั่งนี้นะครับ มีสระรองรับน้ำของลูกค้านะครับ ก็แป๊บเดียวเต็มแน่นอนนะครับ บ่อของเราตั้งอยู่ฝั่งโน้นนะครับชุดแผงนะครับก็เดินสาย1ม้วนนะครับตัวนี้50 เมตรนะครับสายนะครับ ก็สำหรับในการลงทุนนะครับในการติดตั้ง โซลาร์เซลล์ชุดน้ำบาดาลนะครับก็ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมเป็นชุดน้ำบาดาลก็ใช้งาน กันยาวๆหลายปีนะครับใครที่ คิดนะครับที่จะติดตั้งอยู่นะครับก็ คุ้มค่านะครับในการลงทุนแน่นอนนะครับในการทำสวนทำเกษตรก็ใช้น้ำเยอะนะครับ ถ้าคิดเป็นไฟฟ้านะครับเปิดทุกวันนะครับไม่ ต้องมีประมาณ 3,000 แน่นอนนะครับถ้าเป็นใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเปิดทุกวันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เปิดทุกวันนะครับถ้าเป็นชุดน้ำบาดาลนะครับ ก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับแผงก็ 10-20 ปีนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็ถือว่าโอเคนะวันนี้แดดไม่ค่อยเข้มนะครับผม ก็วันนี้ออกมาไม่ไกลนะครับอยู่ ประมาณ10 กิโลได้นะครับ เวลาก็ 11:35 น.นะครับ แดดก็ใกล้จะเที่ยงนะครับก็ วันนี้เป็นฟ้าครึ้มนะครับเนี่ยแดด ไม่มีนะครับก็เริ่มเบาลงนะครับ ตามความเข้มของแสงแดดนะครับสำหรับ พลังงานโซลาร์เซลล์ชุดดูดน้ำบาดาลนะครับ ก็แดดอ่อนๆก็ออกดีนะครับขึ้นอยู่กับปั๊มขึ้นอยู่กับแผงด้วยนะครับถ้า ปั๊มที่เราใช้นะครับถ้าน้ำมันมีเยอะน้ำอยู่ตื้นนะครับ ถ้าไปเลือกตัวใบพัดเยอะมันก็ได้น้ำน้อยนะครับ ตัวนี้ก็สเปคโอเคเลย16 คิว แถวบ้านเราก็ไม่เกิน 12-13 คิวนะครับ โซนอีสานก็พอได้น้ำนะครับบางพื้นที่ก็ ไม่มีน้ำเลยนะครับเจาะเป็นแสนก็ ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเจาะนะครับ ใครอยากเจาะราคาเป็นแสนก็ทักมาได้นะครับผมมีพื้นที่ให้เจาะนะครับเยอะเลยนะครับ ในเขต น้ำหนาวนะครับผม ช่างคนไหนอยากมาเจาะนะครับ เพราะว่าขึ้นไปติดแล้วนะครับไม่มีน้ำนะครับ แล้วแต่เขตด้วยนะครับ ก็ทดสอบมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้ก็น้ำเริ่ม นู่นนะครับไปถึงนู่นแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับที่เจาะตื้นแล้วน้ำดีนะครับบ่อนี้ก็แค่30 เมตรนะครับ น้ำก็ออก พุ่งๆนะครับท่อ2 นิ้วนะครับ ตามแสงแดดนะครับถ้าไม่มีแดดก็ ไหลเบานะครับ แต่ก็ยังเต็มท่อนะครับ ตอนไม่มีแดดนะครับก็ยังไหลดีนะครับ โอเคครับผมก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับใน ระบบงานติดตั้งโซลาร์เซลล์ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมร้านเท่ห์โซล่าเซลล์ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 082-738-4139 นะครับ นี่ครับ แดดก็ไม่เข้มเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับผม นี้ก็มารีวิวส่งงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม